ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน หลวงปู่สวงให้ช้างให้โชค ก่อนที่ท่านจะได้รับฟังเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ทางช่องขอความกรุณาให้ท่าน โปรดช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานจะได้มีกำลังใจในการค้นหาเรื่องราวของหลวงปู่สวงมานำเสนอให้ท่านได้รับชม แต่ในช่วงนี้ เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทางรายการขอนำเสนอท่าน ในการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ตราบใดที่สถานการณ์คลี่คลาย ทางช่องจะเดินทางไปถ่ายทำทุกที่ ที่หลวงปู่เคยไป และสัมภาษณ์ทุกท่านที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่ หลวงปู่สวง ลูกเอ๋อเบาะ มหามุนีเทพดาบส อริยสงฆ์แห่งภูตะแบง ผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม หลวงปู่คือผู้ให้ ให้แบบไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ข้อสำคัญ ถ้าบอกปู่แล้วต้องทำให้ได้ ชีวิตของแต่ละคน เราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกทำความดีได้ แต่ละคนได้เกิดมาล้วนแล้วแต่มีกรรมเก่า ที่ได้นำติดตัวมา แต่ก็มีบางคนที่ได้มีบุญสัมพันธ์ต่อหลวงปู่ ที่หลวงปู่มักคอยช่วยเหลือ และบางคน ที่มีความศรัทธาอย่างแน่วแน่ ที่หลวงปู่จะให้ความช่วยเหลือ หากมีกรรมเก่าที่หนักก็จะเบาบางลง นอกจากจะหนักหนาสาหัสเท่านั้น ที่หลวงปู่ได้แต่คอยช่วยให้รอดพ้น หากศรัทธาปู่ น้องเทวัน ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่นับว่ามีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวง หลวงปู่ถึงได้ให้โชค แต่ที่ผ่านมาไม่นานนักน้องเทวันอยากจะได้ผ้ายันต์ของอาจารย์โด่ง ที่เห็นแค่เพียงครั้งแรกก็นึกอยากได้ เรื่องราวของน้องเทวัน เกิดจากความฝันล้วนๆ แต่ด้วยความที่เป็นคนสระแก้ว ติดชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้น้องเทวันสามารถพูดภาษาเขมร และฟังภาษาที่ปู่พูดได้ เรามารับฟังเสียงการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ที่เหตุการณ์แบบนี้น้อยนักที่จะเกิดขึ้นได้
อ๋อผมชื่อเทวันครับสำรวมจิต ชื่อเล่นชื่อวันครับ
เหรอ ศรัทธาหลวงปู่มานานแล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วทีแรกนึกยังไงที่ว่า ไปเช่าผ้ายันของอาจารย์โด่งอะ
อ๋อตอนแรกผมก็เข้าไปดูในเพจนะครับ
เหรอ
ตอนนั้นยังไม่เป็นเพื่อนในเฟซ แล้วผมก็ทักไปว่า เห็นมันอยากได้ผมถูกชะตาไง ไอ้ผมก็ถามอาจารย์โด่งว่า ผมไม่มีตังค์ อยากได้ทำไงดีอาจารย์โด่งก็เลยบอกว่า เอาอันเล็กไปก็ได้500 กว่าบาท
อืม
แล้ว ผมก็ ตอนนั้นเงินก็ยังไม่มีด้วย <laughs> กำลังขาดครับผมกำลังขาด
เหรอโอ้ อืม อืม
ผมก็ทำยังไงเนาะ ว่าจะไปยืมเขาก็เกรงใจนี้
ใช่
อีกครึ่งเดือนก็ เงินจะออกไงก็เลยบอกอาจารย์นะ
เออ ทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
ผมอยู่นครปฐมครับ
อ๋อนครปฐมเหรอ
บ้าน ไม่ใช่ครับบ้านเกิดผมอยู่สระแก้ว
อ๋อ
ทีนี้มาทำงาน ได้เมียอยู่ที่นี่ครับ
แล้วมาอยู่นี่ทับหลวงนี่นานแล้วเหรอ
หลายปีแล้วประมาณเกือบ10
โอ้
ปีแล้วครับ
โอ้เหรอโอ้ลูกโตแล้วเด้
ครับผม <laughs> ยังไม่มีลูกเลย
อ้าวเหรอ
<laughs>
<laughs> เราถามอาจารย์โด่งแล้วว่าไงที่ว่ามันแพงเกินไปอะไรเงี้ย
ครับมันมีหลายขนาดนะครับ
อืมอืม
มีแผ่นใหญ่แผ่นเล็กแผ่นกลางทีนี้อาจารย์ดงก็เลยบอกเอาอันเล็กไปก็ได้ไปบูชาก่อน
ใช่ใช่ อืม
ผมก็อ๋ออย่างนั้นตกลงครับแค่500 กว่าบาทเงินก็ อีก ครึ่งวิกก็จะออก
อืมอืม
ก็เลยให้อาจารย์ดง ทำให้ พอได้มาก็ดวงก็เริ่มดีเลยครับ
เห็นหลายๆคนนะที่ไปให้อาจารย์โด่งเขียนยันให้จะต้องบอกวันเดือนปีเกิดด้วยใช่ไหม
ครับผม
อืมรู้สึกว่าหลายๆคนก็ ตอบรับมาดีมากเลยของอาจารย์โด่งเนี่ยอืมแปลก
ครับ
อืม
เปิดดวงแต่ก่อนซื้อหวยไม่เคยถูกนะครับ
อืม
ผิดแต้ม ตลอดเลยทีนี้ก็ให้อาจารย์ดงทำให้ มาก็มาเปิดดวงเสร็จก็นี่แหละครับมีโชคเรื่อยหลวงปู่ก็ช่วยด้วย
อืม แล้วได้ท่องคาถาหลวงปู่ไหมล่ะ
ท่องครับ
ต้องเอาคาถาหลวงปู่ผสมไปด้วย อืม
ครับ
แล้วได้โชคยังไงเหรอ
อ๋อตอนแรกผมก็ เงินเก็บที่ได้ ยันอาจารย์โด่งมาแล้วใช่ไหมครับ
อืมอืม
ตอนนี้ เงินเก็บก็ไม่มี
อืม
ได้มาปุ๊บ มันเอะใจไงเพราะว่า วันนั้นหวยออกใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลย ลืมขึ้นไปดูไงเพราะมันอยู่หิ้งพระอยู่บนตู้ ผมก็เอะใจแล้วตอนแรกตอนเช้าผมก็ว่าจะขึ้นไปดูไม่เอาดีกว่า
อืม
เอาตัวนู้นตัวนี้
อื
<laughs> ลืมเลยทีนี้
ม อืม
พอออกมาโอ้โหสี่ตัวเต็มเลย
สี่ตัวของที่ยันของอาจารย์โด่งเหรอ
ครับครับครับหมายเลข เหมือนเลขโค้ดเลขอะไรนี่แหละครับ
เหรอ
ครับผมก็เลยโทรไป
อืม
พิมพ์ไปหาอาจารย์บอกเสียดายมากเลย
อืม
แล้วต่อ มาอีกก็ อีกงวดหนึ่ง
อืม
แต่หลวงปู่สวงนี่ผมศรัทธามานานแล้วครับ
เหรอ แล้วอีกงวดหนึ่งได้มายังไงอ่ะ
อีกงวดหนึ่งผมก็ฝั
เหรอฝัน
นว่า มีคนแก่เขา ขายลอตเตอรี่กับเด็ก
อืม
นี่ผมก็เดินไปโอ้ยไม่มีเลขอะไรหรอมั้งผมไม่รู้จะซื้อเลขอะไร
อืม
ทีนี้เด็กเด็กก็ยื่นมาให้ บอกนี่เอาตัวนี้
อืม
ผมก็เลยจับดู
เป็นเลขอะไรเลขอะไรอ่ะ
ตอนนั้นมันออกอะไร0057หรือว่าอะไรนี่แหละแต่ผมถูกโต๊ด50
อืม
บาทตอนแรกว่าจะไม่ซื้อด้วยเด็ก บริสุทธิ์
อืม
มันก็เลยทำให้ใจเรานึกว่า ลองเราเสี่ยงดูสัก50 บาท
<laughs> อืม
วันนั้นก็ได้แล้วก่อนหวยจะออกนะครับผมก็นอนในบ้าน
อืม
ทีนี้เหมือนมีคนมาสะกิดผมก็นึกว่าเมียผมอยู่ข้างนอกใช่ไหมผมก็ปิดประตูไว้
อืม
มีคนมาสะกิดขา ผมก็ลุกมาดู อ้าวไม่เห็นมีใครนี่
อืม
แล้วพอสักพักหวยก็ออก แฟนก็เลยวิ่งมาบอกว่าถูกโต๊ะ50 บาทอ้าว
อืม
จริงอ่ะ
อืม
<laughs> จากนั้นมาเรื่อยๆก็ อีกงวดหนึ่งก็ฝันในที่ว่า9935เนี่ยครับ
อืมมันฝันยังไงเหรอ935นะ
ตอนแรกผมก็เหมือนบ้านไม่เหมือนที่มันร้างครับ
อืม
เป็นบ่อน้ำเก่ามี อะไรนะเขาเรียกว่า กรวดอะกรวดเยอะถนนมันเป็นเหมือนหิ
อ๋ออ๋อ
นมันเยอะๆอะ
อ๋อเห็นลูกลังอะเหรอ
ใช่ใช่
เป็นลูกลังแดงๆเหรอ
ครับผมแล้วทีนี้ผมก็เดินไปน้ำมันก็ขึ้นน้ำมาจากไหนไม่รู้ครับน้ำมันก็ขึ้นมาผมก็
อืม
ขึ้นไปตรงเนิน
อืม
ขึ้นไปเดินไปได้ยินเสียงอะไรหล่นมาจากข้างหลังไม่รู้ครับ ปุ๊บ หันไปดู ไม่เห็นมีอะไรไอ้ คนอยู่ข้างล่างเขาตะโกนมา นี่ได้แล้วได้แล้วเห็นแล้วบอกเห็นอะไร เขาก็เก็บมาให้เป็นขาบาทสมัยโบราณแต่เป็นเลด
อ๋อไอ้ที่วางบาตรเหรอ บาตรพระเหรอ
ครับผมครับทีนี้ผมก็เอ้า มาได้ยังไงก็ไม่รู้ ทีนี้ผมก็เดินไปผมไม่เอาดีกว่า ไม่รู้ของใครผมก็เลยไป เอาขาบาทไปตั้ง เสร็จทีนี้มันมีหญ้าใช่ไหมครับมันรก พอเอาขาบาทไปตั้งเสร็จ ผมก็เห็นเป็นหลักกิโล
อืม
ทีนี้ ในหลักกิโลนั้นมันมี935แล้วผมก็เฮ้ยหลักกิโลนี้มาจากไหนได้ <laughs> ไม่เห็นนะสมัยโบราณมั้ง แล้วทีนี้ ผมก็เอาขาบาทไปวางไว้เสร็จผมก็เดินออกแล้วเห็นผู้ชาย คนหนึ่งไปยืนชี้หลักกิโลนั่นแหละ
อืม
แต่ไม่พูดนะยืนยิ้ม
อืม
เสร็จแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งมาจากไหนไม่รู้นุ่งขาวห่มขาวมาบอกว่า อย่าลืม ไปหาแล้วไม่มีนะ21ถ้าหาได้ก็ซื้อด้วยนะ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็พูดแต่ผู้ชายไม่พูดเขายิ้มนั่นแหละ
อืม แล้วผู้ชายเห็นรูปร่างไง
ผม อ๋อผู้ชาย ก็คล้ายๆกับหลวงปู่นะครับแต่อ้วนหน่อยครับนั่นแหละ
เหรอ อืม
ยืนยิ้มชี้อยู่นั่นแหละผมก็ พอดีแมวที่บ้านผมเลี้ยงไว้
อืม
มัน ชอบมาเรียกตอนเช้าใช่ไหมครับ
อืมอืม
วันนั้นมันตีห้ากว่า มาเคาะประตูเรียกผมก็สะดุ้งตื่นพอดีเลยผมก็เลยมาจดไว้กลัวลืมไง
อืม อืม อ๋อจังหวะแมวมาเรียกประตูพอดีเลย
ครับสะดุ้งตื่นเลยมันตี
อืม
5พอดีช่วงเช้า
<laughs> แล้วซื้อไปเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ935เหรอ
ครับ935 100 คูณ 100
อืม
ก็เลยได้ 50,000 เอ้ย 50,000เกือบ
โอ้ได้
60,000
เหรอ
ครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เล่นอยู่ในกลุ่มพระหลวงปู่สวง
อืมอืม
พระใหม่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก่อนหวยจะออกผมก็บนเปิดไปเจอรูปหล่อ5 นิ้วหลวงปู่โอ้โห
อืม
ผมขนลุกสู้ บอกถ้าถูก3 ตัวตรงผมจะบูชาองค์นี้แหละมา
อืม
พอดี หวยออกมา3 ตัวตรงพอดีผมก็เลย เข้าไปพิมพ์ไปหา อาจารย์โด่งมาว่ามีรูปหล่อหลวงปู่5 นิ้วไหมบอกทำยังไงเนาะถึงจะเห็นอีกผมค้นหาจนไม่เจออ่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมก็อธิษฐานเอาบอกหลวงปู่ สิ่งที่ลูกขอ ลูกได้แล้วนะ เหลือแต่รูปหล่อหลวงปู่
หลังจากที่ได้รับยันจากอาจารย์โด่งมาแล้ว แต่หนุ่มน้อยเทวันกลับมองข้ามเลขรหัสของพยัญชนะ4ตัว ทำให้เขาต้องพลาดโชคในครั้งนั้น ที่ออก4ตัวตรง แล้วต่อมา หนุ่มน้อยเทวัน ก็ได้รับโชคลาภที่หลวงปู่สวงมอบให้ จากเลขหลักกิโลที่เขาขอหลวงปู่ไว้ว่า ถ้าให้ถูก3ตัวตรง แล้วจะไปเช่ารูปหล่อบูชาหลวงปู่สวงขนาด5นิ้ว แล้วหลวงปู่สวง ก็ให้เขาตามที่ขอ3ตัวตรง เขากลับไปหาเพจที่จะเช่ารูปหล่อบูชาหลวงปู่อีกครั้ง แต่กลับหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนต้องบอกหลวงปู่ว่า3ตัวตรงเขาก็ได้แล้ว เหลือแต่รูปหล่อบูชาหลวงปู่ที่ตั้งใจไว้ว่าจะเช่ามาบูชา ขอให้หลวงปู่ช่วยให้เขาได้รูปหล่อบูชาขนาด5นิ้วตามที่ตั้งใจด้วยเถิด มาติดตามในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ เวลา 19:30 น.ว่า หนุ่มน้อยเทวันจะได้รูปหล่อบูชาหลวงปู่สวงขนาด5นิ้วตามที่ขอหลวงปู่เอาไว้หรือไม่ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ